ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมครูอิริคสอนจิตให้คิดรวยนะครับคลิปนี้นะครับ ผมจะให้สามวิธี ที่จะทำให้คุณนั้นโชคดี นะครับ หรือเฮงตลอดชีวิตอยากได้ไหม ถ้าอยากได้ ตามผมมานะครับก่อนอื่น นะครับคุณต้อง อ รู้สาเหตุก่อนว่าการที่คุณนั้นโชคไม่ดี มันเกิดจากอะไรบ้างนะครับ สาเหตุที่มันเกิด ก็คือความรู้สึกในตัวของคุณเองนะครับ ก็คือความคิดทางด้านลบแล้วความรู้สึกที่ว่านี้ คืออะไร อยากได้ไหม ถ้าอยากได้ ตามมาตามมานะครับความรู้สึก ก็คือ ที่มันไม่ดีนะครับ มีความรู้สึกโกรธนะครับหรือโมโห นะครับ ความรู้สึกเกลียดความรู้สึก เกี่ยวกับ ความกลัวความรู้สึกเกี่ยวกับการแก้แค้น หรือความรู้สึกเกี่ยวกับอิจฉา ความโลภ นะครับและก็ความงมงาย ความรู้สึกเหล่านี้แหละครับ ที่จะทำให้คุณนั้น โชคไม่ดีหรือไม่มีความเฮงให้กับชีวิตของตัวคุณเองนะครับ ผล จากการที่ ตัวคุณนั้นมีความรู้สึกเหล่านี้นะครับ จะมีผล ดังนี้นะครับ หนึ่ง จะทำให้หน้าตาของคุณบอกบุญไม่รับ หรือหน้าแก่ก่อนวัยนะครับแล้วก็สองนะครับ มันจะทำให้คนรอบข้างที่อยู่รอบตัวคุณนั้นหนีจากคุณไป นะครับสามนะครับ คุณจะไม่ได้เจอโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็สี่นะครับ คุณจะ มีความทุกข์ใจ นะครับ นี่คือ ผลลัพธ์จากการที่คุณ มีความคิดหรือความรู้สึกทางด้านลบ แล้วอยากได้วิธีการแก้ไขหรือเปล่า ถ้าอยากได้วิธีการแก้ไข ตามผมมาตามผมมานะครับ เอาวิธีการแก้ไข นะครับ หนึ่ง นะครับ คุณต้อง ตัดสินใจนะครับตัดสินใจเลย ไม่ยอมรับทันทีเมื่ออารมณ์เหล่านี้เข้ามาสู่ตัวคุณนะครับ ต่อไปสอง คุณต้อง คิดและบอกตัวเองว่า ในโลกนี้นะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ แล้วก็ ไม่มีใคร อยากทำผิด นะครับ สาม คุณต้อง สวมวิญญาณเป็นนักสืบนะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะหาหลักฐาน ในเรื่องนั้นๆที่คุณอยากรู้ นะครับ หรือ เรื่องนั้นๆที่คุณต้องการแล้วคุณจะโชคดี นะครับ ผมครูอิริคสอนจิตให้คิดรวยนะครับติดตามผมได้จาก YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ